Challenge Season คืออะไรเหรอ
เอา
ไหนหน้ารถพี่ไม่เหมือนกับผมยังไงผมว่า ไม่ก็เหมือนนะ
เส้นหน้าเห็นไหมเส้นหน้า
อ๋อผมตั้งเป็นสีดำพี่มันเลยไม่มีเส้นนั้น
อ๋อ
ผมตั้งเป็นสีดำ มันเลยดูเก่าๆหน่อยดูแบบทะมึนทะมึนนิด
ดูดันนะ
ๆอ่า
เด็ดจริงเด็ดจริง
มา
วัดฟิปนะ
ผมจะเน้นกัน
เติม
ผมจะเน้นกันมากกว่าเกมที่แล้วนะ มีสมาธิ
ไงพี่โอ้โห
พี่วินรอพี่วินก่อน
อืม
กลับละกลับละกลับละ
รองั้นเราไม่ไปอะ
กลับละ
<chuckles>
พี่เบา
อุ้ย
ปิ้น
พี่วิน
สวยนั่นแหละชิบหายแล้ว
บึ้มมันนิดบึ้มมัน
เอ้า
แล้ว
เออได้อยู่
เออผมไม่สันทัดเรื่องบึ้มจริงๆนะ
ทำไม
<chuckles>
ไหน โอ้โห
<laughs>
อะไรกันนี่
ไม่แต่เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจบึ้มจริงๆคือแบบ
อืม
ไม่ได้สายบึ้มอะเว้นแต่ว่ามันผ่านข้างหน้าพอดีอะ
มันเด้งไหนวะโอเค
โอ้ยต้องมีบูนะ
เออชิบหายแล้ว
ไปเลย
โอ้สวยอยู่ ผมต่อให้ กันได้อยู่ โอ้บึ้มบ้าน
เอ้าอะไรวะเนี่ย
อืม
สวย
เข้าไหม
ครับ
ไม่เข้า
เฟรมเข้าเลยเฟรมเข้าเฟรมเข้า
จ้าจ้า
กำลังกลับกำลังกลับ
โอ้โอ้โอ้ ผมกลับนะ
เออมันเข้าแล้วถึงบ้านแล้วถึงบ้านถึงบ้านถึงบ้าน
พี่ได้พี่ได้พี่ได้
โอเคโอเค
โอเคผมอยู่บ้านอยู่ในโกอยู่แบ็คบอร์ด
ไปเลย
เอ้ยไม่ใช่
โอ้เร็วไป
ที่อาจารย์ ปิงสอนเขาเรียกว่าอะไรนะ
เฮ้ยโอ้
<chuckles>
อุ้ยไม่เข้า
เข้าแล้ว
แบ็คโพส
ผมเข้า
อีกที
แบ็คโพสเออแบ็คโพส
อีกทีอีกทีอีกทีขออีกที อืม
ยิงสวย
โอ้
อุ้ยไม่เข้าอื้อหือ
โอ้
เต็มหัวข้อเลยทีนี้
โอ้ยไม่ได้ว่ะโทษ
สวยเข้าไหม
กลับละกลับละกลับละ
เกือบ
ไม่ได้ไม่ได้
ตัดให้
ผมกำลัง
ใช่
ไปเลยไปเลย
อืม
ไปเลย
โอ้
โอ้ไม่ถึง
รอซ้อนอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
กำลังกลับกำลังกลับ
บ้านบ้านเลย
ใครได้คนไหมได้คนไหม โอเค
เฮ้ย
โอ้ยระวังระวังระวัง
ตัดตัด ตัดด่วนอีกที
เฮ้ยอย่าชนผม
ต่อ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 
อย่าชนอย่าชนขอ
พี่เบิ่ม
สวย
โอเคผมอยู่บ้านเฮ้ยผมอยู่
หน้า
ขอบุญนะ
บ้านไปเลยไปเลยผมอยู่บ้านผมอยู่บ้านไปเลย
ไม่ได้ว่ะ
ผมรอซ้อนซ้ายผมรอซ้อนซ้ายผมอยู่ผมยิง
โอ
อุ้ยอื้อ้หือ มันยิงเบาอย่างวะ
อยู่หลังอยู่หลัง
ขึ้นได้เปล่าขึ้นได้เปล่า
อืมตัดมา
โอเคผมอยู่บ้านผมอยู่บ้านไปเลยพี่ปิ้นอยู่บ้านผมอยู่บ้าน
สวย
ไม่ได้
อยู่หลังอยู่หลังเลยอยู่กลางหลังอยู่กลางหลัง
กลับไม่ได้
ไม่ได้ว่ะ
ชิบหายแล้ว
อู
โอ้เค
กลับละ
แม่งขึ้นมาผมรอซ้อนผมรอซ้อนมัน
อ่า
ขวา อยู่หลังละขวา
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ยชิบหาย
เออชิบหายแล้ว
โอ้
อุ้ยเข้าอื้อหือ้
โอ
ต้องมีคนซ้อนอ่ะ
ที่ อุ้ยได้อีกรอบ
โอ้
โอ้ไม่ได้
ได้อีกทีอีกทีอีกที
โอ้ยโดนบัมโดนบัม
อีนี่ตัดเลย
เฮ้ยโอเค
เชี่ยอะไรเนี่ย
ผมมาบุก
โอ้ โอ้เกือบได้โทษโทษโทษกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว มีใครอยู่บ้านไหมเนี่ยไม่มีเลย
พี่กำลังตัด
ตัดคนนึงตัดคนนึง
พี่วินกลับ
พี่กำลังตัด
สวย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 
โอเคตัดเลย โอเคผมรอบ้านในบ้านผมรอในโก
ต่อได้ไหม
เอาแม่งเอ้ย
ผมขึ้นผมขึ้นผมขึ้น
ขอบคุณนะ
อ่ะ
โอ้
อู้
อุ้ยไม่เข้าทางนู้นแล้ว
โอ้ยโดนบัมมันจับ
ผมกำลังกลับกำลังกลับกลับเร็วกลับเร็วไม่มีใครอยู่บ้าน
อืม ชิบหายปัดปัดกระโดด
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ไม่บูท
กระโดด
พี่วินระวัง
ไม่บูท
โอ
เฮ้ยโอ้
อู้
้
ไม่ทัน
มุมพอดี
<chuckles> ไม่มีงานแล้วทำไมไม่เป็นคนอย่างนั้น <chuckles>
ทำไงได้อะ
ไม่มีบูทเหรอ
นั่นเดี๋ยว
ไม่
ไม่ได้ฟิปไปข้างหน้าไงแต่แบบเหมือนกดกระโดดสองที
ต้องรีบตัดไง
อ๋อรีบตัด เฮ้ยได้แล้วเ
เย้
โอ้
ฮ้ยเอ้ยสวย
เกือบ
ไป
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <chuckles>
นั่นไงแน่นแน่น
อย่างน้อยขอชนะสัก3-4รอบ <chuckles> ไม่ขอน้อยเลยเนาะ ผมอยู่บ้านผมอยู่บ้าน
เฮ้ยเข้าเลยพี่โอ้ skill play หนึ่งอย่างนี้
อุ้ยโอ้โหสุดยอด
skill play หนึ่ง
สกิลสกิล1-1
มันฟิปไม่ขึ้นอ่ะ
ไหนขอดูซิ
มันฟิปไม่ขึ้นแล้วมันไปโดนฟิปที่สอง
ไหนขอดู ทำไมเลี้ยงเก่งจัง
หนี
โอ้โหเลี้ยงได้ยังไงวะบอลมันหล่นลงมาให้มันมาอยู่บนหัวได้ไง
อ่ะเขารับบอลสิครับ
นั่นแหละผมรับไม่เป็น
เฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลยมา
พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อ
ส่งมาส่งมาส่งเลยปุ๊บ
กลาง
โอ้
วู้ฮู้
ไหน
ผ่านชนะแล้วชนะแล้วอย่างนี้ <chuckles> ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้แล้วเมื่อกี้
อย่า หนีโอ้ยเฉียวเฉียวใช่ไหม
เฉียวโคตรเฉียวอะ
ปาดพิมพ์นะ
ไปเลยผมรออยู่บ้านแล้ว <chuckles>
อืม ระวังบ้านระวังบ้าน
ผมระวังอยู่
ขอ
เฮ้ยอ่ะ โอ้โหปาติป้าจะขออีกเหรอ <chuckles> โอ้โห
ใจเย็น
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ระวัง
ตัดได้ตัดเลย
เฮ้ยชิบหายแล้วไม่เหลือใครแล้ว
พี่กำลังกลับพี่กำลังกลับ
โอ้
อ้าวไม่ขึ้นล่ะ
ไปบ้านละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่ไปเอาใครคน
ทางผมไม่ได้
ชิบหายแล้ว เดี๋ยว
ได้ไหมพี่
พี่ได้พี่ได้พี่ได้
ระวังนะเป็น
โอ้ skill นี้โอ้โห
ผมกลับผมอยู่บ้านผมอยู่บ้าน
อู้ยไม่ได้
ผมอยู่บ้านผมอยู่บ้าน
โอ้เชี่ย
ระวังบ้าน พี่ไปต่อ
ขึ้นเลยพี่โอเค
สวยนั่นแหละไปไปกลางเลยกลางเลยกลางโอ้ย
สวย จังหวะนี้ เดี๋ยวเป๊ป
กลับละกลับละกลับละ
กำลังตามกำลังตามอยู่ อื้อไม่ถึง
พี่ต่อ
วิน
โอเค เข้าได้ไหมเนี่ย
เข้าไหมเข้าเข้าเข้า
โอ
โอ้โหสุดยอดจริงๆพี่วินนี่
้
top form วันนี้ <chuckles>
อย่าลูกฟุก
<chuckles> 5-1เลยเหรอ ดีเยี่ยมไปเลย
ปิงว่าไงโอ้ปิงเสมอ ผมไม่ได้ว่ะผมไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้
ไม่ได้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยคนนึงคนนึงโอเค ไปอยู่บ้านใช่ไหม
เร็วเร็วเลยใครเอาไหม
เอาขึ้นดิเอาไม่เอาอ่ะ <laughs>
ไปเลยไปเลย
ไปวันนี้
แหม่ <laughs> ใจโคตรตรงกันเลย จริงๆนะเจกับพี่ใจโคตรตรงตลอดเลย
ไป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 
คือถ้าไม่นัดกันมานี่คือแบบใจโคตรตรงกัน
ไปเลยไปเลย ที่อยู่ซ้าย
โอ้ไม่โชว์เลย
อยู่บ้าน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 
ไปก่อน
จริง โอ้เบา
เอากลางมากลางมากลางมา
ขึ้นทีขึ้นทีขึ้นที
โอ้พี่
โอ้โห
อู
ไปไป้ไปไป ไปแล้ว
ไปเอาไปเอาหมดเลย
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
บ้านบ้าน
เอาเร็วเร็ว
เฮ้ยชิบหายแล้ว
กลาง
เปิดได้
เปิดเลยเปิดเปิดเปิด
ผมโดนบัมว่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ผมเข้าก่อน
มาละ
ไม่ต้องห่วงแล้วยังไงก็ชนะ
ไอ้ยะ
พี่ปิ้นเขา top form <chuckles>
ผมช่วยส่ง
เอ้จบ ยังเข้าไหมเข้าไหมไม่เข้า
โอ้เกือบ
มันส่งให้ไม่มีคนเอา <chuckles>
เอาอยู่นะ
โอ้โห เอ๊รอบสามเว้ย
โอ้ยบวก 20
เฮ้ย quarter final แล้วอ่ะเออโอเคว่ะ